มาในตัวแรกนะคะ ก็จะมาพูดถึงนาฬิกาก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์ที่ฮิตมากแล้วก็หลายๆคนอ่ะก็ ยูทูบเบอร์หลายคนก็เห่อกันมากนะคะ อย่างที่บอกว่า Danielwellington เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มุกกี้ชอบอยู่แล้ว ซึ่งเขาออกรุ่นใหม่มาเป็นรุ่น The Icon นั่นเองนะคะมุกกี้ใส่มาพักหนึ่งแล้วเราชอบมากเลยนะคะ ซึ่งคนที่เขามาเป็นนางแบบเนี่ยก็เป็น Kendall Jenner ด้วยนะคะ เลิศมากเป็นรุ่นที่มันแบบ Classic Petite นะคะ เป็นรุ่นที่มีสายเป็น metal แบบนี้นะคะ เป็นสี rose gold แล้วก็หน้าปัดก็จะคล้ายๆกับรุ่นสายหนัง แต่ว่าจะเป็นสีดำแล้วก็มี metal rose gold นะคะมุกกี้มีอยู่ 2 รุ่นอยู่แล้ว ซึ่งใครชอบอันเล็กเนี่ยก็ไปเลือกรุ่นแบบนี้ได้ ใครชอบอันใหญ่ก็เลือกรุ่นแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ก็สำหรับแฟนเพจมุกกี้นะคะ ก็ใส่โค้ดนะคะ mukkarin17 นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้บนเว็บ www.danielwellington.com/th นะคะ danielwellington.com/th ก็จะได้ส่วนลดไปเลย 15% นั่นเองนะคะ ก็เท่านี้เองนะ เลิศสวยใส่ไปไหนก็ดูดีมีแต่คนทักนะคะ คือไปเห็นน้องวอร์ม Warming One Up เขาใส่ แล้วก็เลยอยากได้ ทางแบรนด์ก็ติดต่อมาพอดีก็เลยแบบจัดค่ะนะคะ ก็ถ้าไม่ชอบก็ไม่บอกให้จริงๆหรอกเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสิ่งอื่นๆนะคะ ที่มุกกี้ชอบก็คือในเดือนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้นะคะ เป็นของ Michael Kors ตัวนี้เนี่ยสามีมุกกี้ซื้อให้นะคะ ตอนที่ไป Bicester Village เป็น outlet ที่อังกฤษนะคะ อย่างที่บอกมุกกี้ก็มีกระเป๋าแบบ luxury brand แต่ว่า everyday เนี่ยมุกกี้ก็จะชอบเป็นเป้นะคะ ก็จะแบบใส่ของเยอะๆนะคะ มีร่มมีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมากๆนะคะ ก็ชอบเท่านี้แหละ คือไปไหนมาไหนใส่ขวดน้ำได้นะคะ กระเป๋าสตางค์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดีอยู่ดีงามอยู่นะคะ ก็ลองไปดูกันนะ ซึ่ง Michael Kors เนี่ยราคาที่อังกฤษก็อยู่ประมาณ 289 ก็ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะคะ แต่ถ้าคุณเที่ยวที่อเมริกาก็น่าจะถูกกว่า แต่มุกกี้ได้อันนี้มาในราคาประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งก็คุ้มแล้วก็เป็นหนังแท้ที่ทนนะคะ แต่อย่างที่บอกได้สีน้ำเงินเพราะว่ามันมาจาก outlet นะ เราก็เลือกสีไม่ได้เยอะ แต่ว่าเราอยากจะได้จากการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเอาสีที่แบบถูกใจมากก็ได้ แต่อันนี้ก็เก๋ดีนะคะ ตัดกับสีเสื้อผ้าดีเหมือนกันเนาะ ต่อไปนะคะเป็นลิปสติกนะคะ เป็นของ Sephora นั่นเองนะคะ Sephora ตัวนี้คือเห็นพี่การจินะคะ บอกมาตั้งแบบเป็นปีๆแล้วว่ามันดีนะคะ ซึ่งมุกกี้ก็ยังไม่มีเวลาไปซื้อนะ เพราะว่าที่อังกฤษมันไม่มี Sephora แต่เนี่ยสีชมพูที่ทาอยู่อันเนี้ยคือเลิศมากเลยนะคะ ถามว่ามันหลุดไหม มันก็หลุดบ้าง แต่ว่ามันดีค่ะ มันไม่ทำให้ปากแห้ง คือทาไปแล้วว่าไคลี่มันก็จะแบบดีมาก มันติดทนกว่าจริง แต่ว่ามันจะทำให้ปากแบบ เป็นย่นแล้วก็แห้งนะคะ แต่ว่า Sephora ตัวนี้มันดีงามมาก ไม่แห้งด้วยนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นลิปครีมลิปซาตินนะคะ สีที่มุกกี้ได้มาคือเบอร์ 06 นะคะ อันนี้ก็ได้มาจาก Sephora ที่ฝรั่งเศส จะบอกว่าที่ฝรั่งเศส Sephora แบรนด์เขาถูกนะ ถามว่าเครื่องสำอางอื่นๆก็พอๆกับไทย แต่ Sephora ตัวนี้อยู่ที่ 10.5 ยูโรนะคะ ก็ยูโรหนึ่งเท่าไหร่ก็คูณไปก็ไม่ถึง 400 บาทนะคะ ก็ถูกกว่าที่เมืองไทยไปดูไปตามกันนะจ๊ะ ต่อไปนะคะเป็น อายแชโดว์จะบอกว่าไม่เคยลองอายแชโดว์ Chanel จนเพื่อนสนิทนะคะ คุณเจสนะคะ เขาก็แนะนำมาว่า you อายแชโดว์ Chanel ดี ทีนี้ก็เข้าไปในช็อปนะคะ ก็ไปลอง ในช็อปเนี่ยมันก็ดูแบบวิงวาวมาก เพราะว่าไฟมันจะเหลือง มันจะมีความเหลืองอะแล้วความ glitter มันออกมาเยอะมากนะคะ แต่จริงๆแล้วว่าเนื้อมันนวลมากคุณผู้ชม นะคะ มันเป็นแบบอายแชโดว์ที่แบบ งานดีมากเลยนะคะ ที่อังกฤษเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 42 นะคะ 42 ปอนด์ก็คือ 2,000 ตีแบบคูณ 50 นะ แต่ถ้าใครมาแล้วแบบ ถูกกว่านี้แหละ เพราะคุณแลกเงินมาได้แค่ 40 กว่าใช่ปะมันก็จะอยู่แค่ตกประมาณ 2,000 นะคะ ตัวนี้มันเป็นสีเบอร์ 202 นะคะ สีสวยมาก คือมุกกี้อยากได้สีขาว เพราะว่ามันจะทำให้แบบเด่น จะบอกว่ามุกกี้จะไปกลับไปจัดงานแต่งงานที่ไทยเล็กๆงานหนึ่งด้วยนะคะ ก็เลยกะว่าจะใช้ตัวอายแชโดว์เนี้ยแต่ง เพราะว่าดูดิ สีมันแบบนัวมาก ดีงามมากเลยนะคะสำหรับ Chanel ตัวนี้นะคะ เป็น Les Faux Ombre พูดไม่ถูก พูดฝรั่งเศสไม่เป็น แต่ดีงามมากนะคะ ถ้าอยากลงทุนอายแชโดว์ขวดดีๆสักอันที่ไม่ นะไม่ได้แบบว่าสีจัดจ้านเวอร์ แต่มันติดทน เพราะมุกกี้อ่ะใช้แล้วก็เดินทั่วปารีสทั้งวันนะคะ แล้วก็อากาศก็ฝนตกด้วยนะคะ แล้วคือยังอยู่มากนะคะ ก็ดีงามมากนะคะ ลองไปจัดกันกับ Chanel ตัวนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมากับงานคิ้วค่ะ อย่างที่บอกว่าที่เนี่ย Drugstore ก็มีแบรนด์ที่เหมือนที่เมืองไทยอะเนาะ แต่ว่ามุกกี้ก็ไม่เคยลอง เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปซื้อ glitter eyeshadow ของแบรนด์นี้มาแล้วก็ถูกใจนะคะ Beau Chose Paris นั่นเอง แล้วก็เขาต้องซื้อ3จ่าย2มุกกี้ก็แบบ เอาไหนดีก็เลยหยิบ ผลิตภัณฑ์คิ้วตัวนี้มานะคะ ซึ่งเป็นแบบ traditional มากนะคะ แบบเหลานั่นเองนะคะ มันก็จะมี2หัวอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยความพิเศษของมันคือหัวเนี้ยมันเป็นไฮไลท์ค่ะ เขียนไป พอเราเขียนคิ้วเสร็จเราก็ ฟึบอย่างเงี้ย มันก็จะยกคิ้วเราขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องแบบพยายามมากอะค่ะ ซึ่งมันดีงามมากตัวเองนะ แล้วตัวสี เขียนคิ้วเนี่ย มันออกน้ำตาลแบบอ่อนๆ แล้วไม่ติ่งแดงเท่าไหร่อะตัวเอง คือมันดีมาก ปกติของไทยน้ำตาลแดงมันก็จะแดงไปเลยนะคะ อันเนี้ยมันจะออกเป็นน้ำตาลอมเหลืองๆ ซึ่งมันดีงามนะ ก็ลองไปดูกันกับ Beau Chose นะคะ ตัวนี้เป็น 2 in 1 Brown Duo Sculpt นะคะ10 hour ด้วยนะ เขาบอกว่ามันจะ last long แต่คือมุกกี้ก็ใช้แล้วก็ออกไปข้างนอกเนี่ยแหละ หางคิ้วก็ไม่หลุดระหว่างวันนะ แต่อันนั้นคือใช้ที่ปารีส มันก็อาจจะมีเหงื่อน้อยกว่านะคะ แต่ก็มันดีจริงๆนะ ตัวเองลองไปหากันดูราคาไม่แพงนะคะ อยู่ประมาณแบบไม่ถึง 400-500 บาทเท่านั้นเองลองไปดูกันเนอะ ต่อไปนะคะเป็น brush on ค่ะ ก็กลับมาชอบ Hourglass อีกครั้งหนึ่งอย่างที่แฟนเพจมุกกี้ก็น่าจะรู้มุกกี้เป็น POD นะคะ ก็จะแพ้เครื่องสำอางเยอะมากนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาไม่มี talc paraben แล้วก็ perfume ซึ่งก็เป็น Luminous Flush นะคะสีนะแล้วก็เป็น Ambient Lighting Blush นั่นแหละนะซึ่งสีมันก็สวยนะคะเป็นสีที่มุกกี้ทาในวันนี้นั่นเองนะก็ มันดีงามมากคือเราเติมมันก็ไม่รู้สึกคราบอะไรมากมายนะคะแล้วก็สีมันแบบวาวแล้วก็สวยงามคือลงไฮไลท์ไม่ต้องเยอะมากก็ถือว่าปังแล้วนะ ต่อไปนะคะไฮไลท์ค่ะสำหรับนี้ Hourglass แอบแพงนิดนึงนะคะต้องขอโทษที่มาช้าเพราะว่ามุกกี้ยุ่งมากนะคะไปฝรั่งเศสแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ทำอัด vlog ไว้ด้วยใครอยากดู vlog ฝรั่งเศสก็บอกมาได้นะคะสำหรับสุดท้ายนี้ก็จะเป็นแบบว่า highlighter นะคะอันนี้ของ ColourPop สังเกตว่าใช้งานมาอย่างโชกโชนนะคะก็คือ ColourPop นะคะ Super Shock Cheek นะคะสี Flexitarian นั่นเองนะคะก็อย่างที่บอกวาวเวอร์นี่ให้ดู วาวมากมันจะวาวเหลือบๆด้วยค่ะมันไม่ได้วาวแบบเป็น glitter เวอร์แต่มันแบบเหลือบอะค่ะแล้วมันก็มี glitter เม็ดๆอยู่แต่ก็ไม่ได้เม็ดเล็กใหญ่จนทำให้ดูไม่แพงนะคะก็เลิศมากนะคะลืมไปสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะก็เป็นน้ำแร่ซึ่งจะบอกมุกกี้ใช้น้ำแร่อะไรไม่ได้เลยนอกจากตอนนี้คือใช้ La Roche-Posay อย่างเดียวเพราะมันค่อนข้างไม่ได้มีส่วนผสมของแบบอะไรเลยอะเท่าไหร่อะก็คือจะเป็นพวกแร่ธาตุเฉยๆไม่ได้มีน้ำหอมไม่มีสีไม่มีกลิ่นอะไรนะคะก็ใช้ดีอยู่นะใครจะไปฝรั่งเศสแนะนำไปซื้อ La Roche-Posay ถูกมากถูกจริงๆนะคะตัว Effaclar Duo ที่มันดังมากๆค่ะตัวนั้นที่ฝรั่งเศสอยู่ที่ประมาณ400กว่าบาทนะคะที่อังกฤษเนี่ยยังแพงมากนะอยู่ที่ประมาณ 700-800 700 แล้วที่ไทยจะยิ่งเท่าไหร่นะคะก็ลองไปดูกันแล้วกันเนาะสุดท้ายแล้วนะคะก็ฝากติดตาม Mookie Mukkarin ด้วยนะช่วงนี้รู้สึกว่าแบบแฟนๆเบื่อกันหรือเปล่าอยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมไปดูคอลเลกชันใหม่ Danielwellington ของเขากันนะก็อย่าลืมใส่โค้ดมุคริน17นะคะมุคริน17ก็ใน www.danielwellington.com/th นั่นเองนะคะอย่าลืมติดตามมุกกี้ได้ทางช่องทางต่างๆมันจะเป็น YouTube Facebook Fanpage Instagram Mookie Mukkarin นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ